สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันดีนะคะ Merry Christmas สำหรับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่าคิดว่าจะต้องได้รถนำเข้าไว้ครอบครองสักคันหนึ่งในชีวิตนะคะ ตั้งเป้าไว้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ รับประกันได้ค่ะ ให้คาถาเลยนะคะ ซื่อสัตย์ขยันอดทน อดออมและต่อยอดธุรกิจแล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูจะต้องเป็นของคุณค่ะ ก็เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันคริสต์มาสและกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็ขออวยพรเลยค่ะ ขอให้พรเดียว ขอให้ทุกคนเมื่อเข้านอนตื่นขึ้นมาของทุกๆวัน เป็นวันที่ดีกว่าวันวานยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะ เอ๊ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณอ้น
วันนี้เหรอครับ วันนี้นอกจากมาสวัสดีในเทศกาล Merry Christmas แล้วนะครับ เราจะมาบอกด้วยนะฮะว่าทำ
ซื้อรถกับ AEY มันดียังไง
อ่า มันดียังไง
เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าโชว์รูม
นะครับ
AEY Auto Import หรือบริษัท AEY Auto Import ของเราเนี่ย One Stop Service by AEY เลยนะคะ ก็คือเรามีทั้งโชว์รูมรถใหม่ โชว์รูมรถมือสองคุณภาพ ศูนย์บริการนะคะได้มาตรฐานสากลนะคะ พร้อมเครื่องมือพิเศษ และก็มีอู่ซ่อมสี แล้วเราก็ยังมีศูนย์รวมตกแต่งรถยนต์นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่นี่แล้วก็มีเอ่อเราเป็นตัวแทนจำหน่ายประกันภัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าของเราเนี่ยครบวงจรจริงๆอ่ะแล้วคุณอ้นล่ะคะมีอะไรจะเสริมคะว่าข้อดีของเรามีอะไร
ใช่ครับใช่ครับ นอกจากที่พี่เอ๋กล่าวมาแล้วนะฮะ เข้ามาโชว์รูมเราสิ่งที่เจออันดับแรกเลยคือมีรถสต็อกแบบแน่นๆ พร้อมส่งมอบกันเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลายที่นะคะที่บอกว่าไปซื้อรถทีจองกันเป็นปีนะจองกันปีจองเป็นปีแล้วบางทีเนี่ยคือทุกวันนี้อะไรอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ ทุกคนนะคะว่าก็ต้องบอกก่อนค่ะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะทำให้บางครั้งเนี่ยการที่เราคาดการณ์ล่วงหน้าไว้มันมันพลิกล็อกนะคะ อย่างช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาหลายคนก็จะเห็นจองรถแล้วไม่ได้รถแล้วเสียเวลา
ใช่ครับ
วันนี้ถ้ามาที่เรานะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีเลยค่ะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะเอาละค่ะก็จะเป็นตัว Flying Spur นะคะเป็นตัวชุดแพ็ค Mulliner แน่นๆทะลักทะลักเลยนะคะเบาะสีน้ำตาลนะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาชมกันเยอะๆหลายๆคันเนาะ
ก่อนที่จะพาชมเดี๋ยวให้คุณจิ๊บแนะนำเพิ่มเติมว่าเรื่องของการครบวงจรมีอะไรบ้างนะฮะ
อ่า โอเค ได้ก็
เมื่อกี้โอ๊ตแนะนำมาแล้วนะฮะว่าเรานะฮะ
โอเค
มีสต็อกรถแน่นๆแล้วนะครับพร้อมส่งมอบทันที
ค่ะ โอเค
นอกจากนั้นมีอะไรอีกครับคุณจิ๊บ
ก็จะมีนะคะคันรถคันเก่าแลกรถคันใหม่ค่ะในโครงการวินวินวินค่ะ
ต้องมายืนต้อง งานต้องอย่างนี้ด้วย เอาเลยเต้นค่ะเจนต้าเจนต้าเต้นหน่อย
เดี๋ยวกลัวลูกค้าจะไม่ซื้อค่ะ
ค่ะ โอเคก็เรามีโครงการ win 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 นะคะช่วยลูกค้าก็คือถ้าลูกค้าต้องการที่จะเอารถคันเก่ามา turn แลกรถคันใหม่ได้ราคาดีๆแน่นอนนะคะอันนี้ต้องพูดเลยค่ะว่าก่อนที่จะมาหาเราไปเช็คราคาที่อื่นมาก่อนนะแล้ว ค่อยมาหาเรานะคะทุกคันแล้วคุณจะรู้เลยว่าเราให้ราคาดีแต่ตอนนี้รถมือสองบอกก่อนนะคะว่าราคายืนยันวันต่อวัน
ถูกต้องครับ
เพราะว่าถ้าข้ามปี ราคาเท่ากับรถคุณจะเก่าไปอีกปีหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ
อ่ะไป
แล้วรถรุ่นอะไรคะ
คันนี้จะเป็นเอ่อเจ็ดหนึ่งแปด Cayman ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ เป็นรุ่นหายากมากๆเลยค่ะ
ออปชั่นทะลักด้วยนะคะมีรถพร้อมส่งมอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไปต่อเลยค่ะ
อ่าเรายังมีโครงการรถมือสองสภาพดีนะครับ คุณเอ๋การันตีนะครับ
ใช่ค่ะก็คือรถที่เรารับ turn มาจากลูกค้าน่ะนะคะก็คือจะเป็นถือว่าเป็นรถมือสองคุณภาพคือเราจะคัดนะคะทุกคันเลยนะคะเป็นรถเกรดพรีเมียมนะคะคัดทุกคันรถต้องสวยจริงแล้วเราก็จะมาขายลูกค้านะคะจะมีทั้งโครงการ win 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 รถคันเก่าแลกรถคันใหม่นะคะก็คือผู้ซื้อได้ราคาดีผู้ขายก็ได้รถสภาพดีนะคะแล้วก็โชว์รูมเราก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นโครงการนะคะแล้วก็เป็นการการันตีราคาขายต่อของรถใหม่ด้วยค่ะ อ่ะรถรุ่นอะไรคะ
อ่าคันนี้จะเป็นอ่า จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ เป็น Lightweight ปี สิบหก นะครับ
ค่ะเป็นรุ่นหายากแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่าราคาสนใจทักมานะคะเอามาต่อเลยค่ะ
ครับผม คันนี้ก็จะเป็น Targa โฟร์ จี ที เอส นะครับผม รถใหม่
ค่ะแล้วข้อดีของบริษัทล่ะคะ
รับรถได้เลย ข้อดีของบริษัทของเรา ซื้อรถกับเราสบายใจมาพร้อมใบสมอ ไม่มีปัญหาย้อนหลังครับ
อ่าค่ะนะคะก็เพื่อความสบายใจในการขายของเรานะคะเอกก็เลือกที่จะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องที่สุดนะคะก็คือสมอนะคะก็คือเป็นใบอนุญาตนะคะที่ลูกค้ามาซื้อรถกับเราแล้วท่านสบายใจค่ะเอาละค่ะไหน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 ซันต้าเต้นให้โชว์หน่อยอ้าไม่มีเพลงก็เต้นได้
ดีที่สุด
<laughs> น้องนนนี่ <laughs> ค่ะ เอาละค่ะต่อเลยค่ะไหนข้อดีของบริษัทเรามีอะไรคะ
สวัสดีครับอ่าสำหรับใครที่ต้องการจะเก็บเงินไว้ลงทุนนะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับที่โชว์รูมของเรา มีให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเช่าซื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นการจัดแบบ leasing นะครับ หรือว่าจะเป็นการเช่าซื้อแบบบอลลูนนะครับ เราบอกเลยว่าสู้ทุกคัน ดันทุกเคสครับผม
ดันทุกเคสด้วยนะคะก็ต้องอ่าต้องบอกนะคะว่าสมมุติว่าท่านเนี่ยมาซื้อรถกับเรานะคะเรามีหลากหลายไฟแนนซ์ด้วยมีหลากหลายบริษัทไฟแนนซ์ด้วยนอกจากเช่าซื้อ
ใช่ครับคุณเอ ใช่ครับ
leasing หรือว่าบอลลูนแล้วยังมีบริษัทหลากหลายให้ท่านเลือกด้วยนะคะแล้วรุ่นนี้อะไรคะเนี่ยสองรุ่นเนี้ย
ใช่ครับ สองคันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นพระเอกของของ Vellfire เลยครับคุณเอคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับของ Toyota สองจุดสี่
อ่าค่ะ ค่ะ
Turbo ทั้งคู่
ขุมพลังแรงโฉมใหม่
ใช่ครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าครับคุณเอ
อ่านะคะ Vellfire นะคะสีดำหรือสีเทาพิเศษมีรถพร้อมส่งมอบทันทีค่ะเอาละค่ะมาชมต่อเลยในขณะที่เราพูดข้อดีกันไปนะคะเราก็ยังจะพาชมรถในสต็อกเราด้วยทีนี้ฝั่งนู้นรถมือสองมันไกลเนาะคงจะเอาเป็นรถใหม่ก่อนละกันนะคะวันนี้อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ข้อดีคืออะไรคะ
ข้อดีของเราก็คือเรามีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมค่ะ
อ่านะคะลูกค้าที่ซื้อรถกับทาง AEY ไปรถเกิดปัญหาไม่ว่าจะมีอุบัติเหตุหรือว่าจะต้องมาซ่อมนะคะไม่ต้องห่วงค่ะว่าจะไม่มีรถใช้เรามีรถให้ใช้ฟรีระหว่างซ่อมด้วยนะคะทุกท่านนะคะสำหรับลูกค้าของ AEY นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและนี่รถรถรุ่นอะไรคะอ่ะชมค่ะ
ตัวนี้เป็นเอาผาดใหม่ค่ะ เอาผาดสี่สิบค่ะ
สองคันเลยปะ
สองคันค่ะตอนนี้เราก็มีทั้งขาวทั้งดำพร้อมส่งมอบค่ะ
อ่ะไปดูเลยค่ะ ค่ะนะคะเป็น Vellfire สี่สิบนะคะ New Vellfire สี่สิบ มีอ๋อ New Alphard สี่สิบนะคะมีรถพร้อมรับได้ทันทีแล้วเนี่ยคะแล้วข้อดีอะไรคะเอาเราเจอกันอีกแล้วค่ะคุณจิ๊บ
ค่ะ ของเรานะคะมีเอ่อเป็นตัวแทนนะคะนำเข้าอะไหล่นะคะรถยนต์ทุกยี่ห้อเลยนะคะ
ค่ะนะคะก็สามารถที่จะสั่งอะไหล่เองได้นะคะเพราะถ้าเราสั่งอะไหล่เองได้เนี่ยคือลูกค้าเนี่ยไม่ต้องรอนานนะอ่าต้องพูดก่อนเลยค่ะว่าตรงนี้มั่นใจได้นะคะเพราะว่าเอ๋สั่งอะไหล่เองโดยตรงนะคะทุกคนแล้วรถรุ่นนี้รุ่นอะไรคะ
คันนี้นะคะจะเป็น Cayenne เอส ยู วี นะคะ เป็นสี Arctic Grey นะคะ ภายในจะเป็นสีแดงค่ะ
ค่ะและ
แล้วก็อีกคันนึงค่ะจะเป็น Cayenne เอส ยู วี เช่นกันนะคะ สี Cayenne ค่ะ ภายในสีแดงเหมือนกันนะคะ
พร้อมว่างไหม
ว่างค่ะ พร้อมส่งมอบเลย
ค่ะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะใครสนใจ New Cayenne มาเลยค่ะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีค่ะ เอาละค่ะวันนี้พาชมกันให้ครบเลยนะอ่าเป็นไงข้อดีของบริษัทเรามีอะไรอีก
ค่ะคันนี้อ่าตอนนี้ก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะก็คือถ้าลูกค้าซื้อรถกับเราไปไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะคะเรารถเสียนะท่านสามารถคือบางทีเนี่ยรถเสียช่วงวันหยุดเนาะวันหยุดเอ่ยหรือว่าเลิกงานเอ่ยบางทีติดต่อเซลล์ไม่ได้ท่านก็สามารถโทรฮอตไลน์ของเราได้เลยนะคะจะเข้าไปช่วยเหลือท่านภายในหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะเรามี
ค่ะ
สาขาทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยค่ะ ที่จะเข้าไปดูแลเบอร์โทรเบอร์อะไรคะเบอร์ฉุกเฉิน
ค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ สามศูนย์ห้า แปดเจ็ดศูนย์เจ็ด ค่ะ
ค่ะแล้วรถรุ่นนี้รุ่นอะไรคะ
รุ่นนี้รุ่น Corvette Convertible ค่ะ ซี แปด สาม แอล ที ค่ะ
อืมค่ะนะคะเป็นตัวท็อปด้วยเปิดหลังคาชิลๆเหมาะกับหน้าหนาวเลยค่ะเอาละค่ะมาต่อเลยค่ะยืนสิลูก
<laughs> ยืนแล้วค่ะขยันกันค่ะพี่เอ๋
ค่ะข้อดีคืออะไร
อ่าข้อดีก็คือ
ก็เย็นจริงด้วย
ข้อมูลชัดเจนเพราะว่า
ยังยังไม่ลงอีกยังไม่ลง
ข้อมูลชัดเจนเพราะว่าเจ้าของไลฟ์สดเองค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นธรรมดาค่ะว่าสำหรับกิจการอะไรก็ตามนะคะสินค้านะคะที่รู้ดีที่สุดนะคะก็คือเจ้าของนะคะการที่ให้พนักงานมาพูดมาไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆเนี่ยยังไงเขาก็ให้ความรู้ไม่เท่ากับเจ้าของที่ให้เพราะว่าเราสั่งเองไงนะคะก็คือจะรู้จริงและอีกอย่างหนึ่งนอกจากรู้จริงแล้วประสบการณ์ของเอกขายรถนำเข้ามาเกือบสามสิบปีแล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วรถรุ่นนี้รุ่นอะไรอ่ะ
คันนี้จะเป็นนิสสัน จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า Nismo ค่ะ
ค่ะ
วิ่งมาเพียง เจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นเอง
อู้
รถปียี่สิบสามค่ะ
ปีอะไรอ่ะ ยี่สิบสามนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นหายากด้วยนะคะใครสนใจมาที่เราค่ะมีรถพร้อมรับได้ทันทีเอาละค่ะ
คันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด เป็นตัว Roadster นะครับเปิดหลังคาได้
อื ม
นะครับ คันนี้เป็นรถศูนย์ บี เอ็ม Thailand และก็ยังมี warranty อยู่
แล้วไหนข้อดีของเราอีกอ่ะ
นะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ
อ่ะ
เป็นศูนย์ เขาเรียกว่าติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับ
ค่ะ
จบที่เราเลยนะครับ
ค่ะ
และก็ยังเป็นศูนย์ wrap สติกเกอร์นะครับ เป็น premium grade เลยนะพี่เอ๋นะครับ
อ่าใช่ นะคะชุด
ตรงนั้น
รับอ่าทั้งติดตั้งนะคะอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ต่างๆนะคะก็คือจะรวมอยู่ที่นี่เลยเพราะฉะนั้นซื้อที่เราที่เดียวเนี่ยคือจบทุกอย่างเลยค่ะค่ะเอาละค่ะ
อ่า แล้วก็ไอ แปด นะฮะ คันนี้ก็เป็นปี สิบแปด นะครับ สตาร์ท warranty บี เอส ไอ เนี่ย ปี สิบเก้า นะครับ ก็ใครสนใจคันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า มาครับ
ไปต่อเลยค่ะช่างกล้องไปทางข้างหน้ารถได้ไหม
ข้อดีของเรานะครับยังมีในเรื่องของบริการนัดหมายนะครับและรับรถนอกสถานที่อีกด้วยนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อยากถามเนี่ยอันนี้ตัวอะไรเดี๋ยวขอโทษ อันนี้คือมิกกี้เมาส์
เอาเอามาแดบเอา
เอ้า ซันต้าแปลงร่างเป็นมิกกี้เมาส์เหรอครับ
อะไรนะไหวดิ
เรามีบริการนัดหมายนะครับแล้วก็รับรถนอกสถานที่ด้วยเพื่อความสะดวกสบายครับ
ค่ะนะคะก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปนะคะกรุงเทพและปริมณฑลนะคะมีบริการรับส่งรถนะคะนอกสถานที่ด้วยค่ะ
ฮะ ครับแล้วก็มา
อันนี้รุ่นอะไรคะ
รถเราจะเป็น Mustang นะครับ สองจุดสาม EcoBoost นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมเบาะ Recaro แล้วก็ช่วงล่างไฟฟ้า
ท็อปสุดๆอีกแล้วอ่ะเออขายแบบขายของทั้งทีนี่คุณเอเอาท็อปมาหมดเลยเนาะเอามาต่อค่ะไปแกล้งเขาแล้วหมวกตัวเองหล่นเองอ่ะต่อค่ะไปเดินข้างหน้าได้ไหมคะ
ด้วยนะครับท็อปสุด นะครับ ท็อป ใช่ครับ
อะไรคะมีอีกไหมคะข้อดีคือเอางี้เมื่อครู่นี้เรายังพูดเอเอพูดไม่หมดนะคืออันนี้เป็นบอกว่าคือถ้าท่านซื้อรถกับเราไปเนี่ยเอ่อเอาเป็นว่าเราการันตีราคาขายต่อราคาขายต่อที่มาขายคืนทางเรานะคะจะได้มากกว่าข้างนอกนะคะอยู่ประมาณหนึ่งแสนอ่าต้องพูดก่อนเลยว่าคือถ้าซื้อรถกับเราไปแล้วเอามาขายเช็คราคาข้างนอกก่อนขอโทษนะคะเช็คราคาเต็นท์นะไม่ใช่เช็คราคาที่เขาขายกันนะคะเพราะว่าเวลาเราซื้อมาเราก็ต้อง
เต้นค่ะสวย
ใช่
ใช้เงินลงทุนแล้วก็ต้องมีกำไรบ้างแต่ว่าเช็คราคาเต็นท์มาก็กล้าพูดว่าเราให้ราคาดีกว่าเต็นท์นะคะห้าหมื่นถึงสี่ห้าแสนเลยนะขึ้นอยู่กับรุ่นรถนะคะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะกลับมานี่ก็คือการการันตีราคาขายต่อแต่ต้องเป็นรถที่สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เป็นรถจากลูกค้าของเรานะคะเต็นท์รถไม่รับเนาะบอกก่อนอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ อ่ะมากับคันนี้
รุ่นไหนคะ
Mustang Mach-E คันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมขับ
อืม
สี่ ตัวนี้เป็น First Edition ด้วยนะฮะแล้วก็อีกอย่างตอนนี้ทำโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่
คันเดียว
คันเดียว
อ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใครอยากผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เข้ามาดูรถเลย
ใช่สี่สิบแปดเดือนด้วยนะคะเลิศนะคะรถพลังงานไฟฟ้าค่ะไปต่อเลยค่ะ
ใช่โอ้ยเลิศ นะ
ก็จะแนะนำรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่หารถไปเที่ยวปีใหม่นะครับอยากไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนะครับก็จะแนะนำเป็น Honda Step Wagon คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ ซี ซี นะครับเครื่องยนต์เบนซินตัวท็อปอีกด้วยนะครับเป็น premium line พร้อมส่งทันทีครับ
ค่ะนะคะมีอีกไหมจำได้ไหมข้อดีเรามีอะไรอีกสถานที่กว้างขวางนะคะสะดวกสบายแล้วก็มีรถไฟฟ้านะคะอ่าท่านใช่ท่านสามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นหลบมานี่
ใช่ครับ ลงถึงที่เลย
<laughs> เขาก็ส่งอยู่ไม่ว่าท่านจะมา service มาชมรถนะคะก็สามารถเดินทางสะดวกสะดวกสบายด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญเห็นได้เลยนะคะว่าพอลงมาปุ๊บก็เจอโชว์รูม AEY Auto ของเราเลยนะคะแล้วก็แถมเรายังมีร้านอาหารด้วยนะคะทานข้าวได้ด้วยนะคะไปต่อค่ะดูรถกันด้วยค่ะใครมาทักทายนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้พาชมกันสำหรับอาคารสองเนาะจริงๆอาคารหนึ่งของเราก็รถแน่นมากนะคะเอาละค่ะนี่รถรุ่นไหนคะ
ตัวนี้เป็น Volkswagen นะคะ รุ่น ไอ ดี Buzz ค่ะ เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะนะคะก็มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะเป็นรถ Volkswagen ไอ ดี Bug รถตู้นะคะ ค่ะ และอ๋ออันนี้แน่นๆจุกๆเลย รุ่นอะไรคะเนี่ย
ค่ะ จะเป็น Alphard นะคะเป็นรุ่น
<laughs> ไม่ ถ้าไม่รู้นี่
เอส สี่ ค่ะ แต่ละคันเนี่ยจะแตกต่างในเรื่องของตัวออปชันนะคะ คันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ
อ๋อ
เป็นตัวท็อปนะคะ
ค่ะ
อีกคันหนึ่งจะเป็นตัวหน้าจอเป็น Alpine ค่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นชุดแต่ง Modellista รอบคันนะคะ คันสุดท้ายค่ะ จะเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอลค่ะ
ค่ะค่ะเอมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีเอบอกก่อนนะคะทุกคนนะคะว่าสำหรับเอาผาดนะคะตอนนี้นะคะหลายโชว์รูมตัว เอส ซี สองพันยี่สิบสาม หลายโชว์รูมไม่มีรถแล้วนะคะอาจจะใช้วิธีรับจองแล้วก็หาประมูลแต่วันนี้ย้ำเตือนก่อนค่ะว่าตอนนี้หาประมูลในที่ประมูลก็เริ่มไม่มีรถแล้วนะคะบางทีอาทิตย์หนึ่งมีแค่คันเดียวนะแล้วก็ขายทั่วโลกนะคะก็ต้องบอกก่อนค่ะว่าถ้าไม่มีรถแล้วจองโอกาสเสี่ยงที่ท่านจะไม่ได้รถสูงนะของ AEY เราเหลืออีกเพียงแปดคันเท่านั้นนะคะทุกคนใครสนใจทักมานะคะคิดว่าหลังจากหมดล็อตนี้ไปแล้วเนี่ยเอพูดก่อนนะคะว่าเอคิดว่าปีหน้าเนี่ยเอได้เต็มที่ก็อีกสักสิบคันนะถ้าจะหาเพิ่มอ่ะเพราะรถมันเลิกผลิตไปตั้งนานแล้วอ่ะเลิกผลิตไปตั้งแต่ต้นปีแล้วอ่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คาดว่าคงจะใกล้ถึงเวลาที่รถเอาผาดสองสามใกล้จะไม่มีรถป้ายแดงแล้วเร็วๆนี้แน่นอนค่ะเอาล่ะค่ะรุ่นอะไรคะ
ครับผมจะแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวนะครับไปได้ทั่วทุกที่ของประเทศไทยนะครับคันนี้คือ Toyota เอ่อ วี เอ็กซ์ สามร้อย เป็นตัว Sahara นะครับตัวท็อปสุดเลยครับผม
ค่ะนะคะมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะทุกคนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปออกบูธกันนะคะเปิดปีใหม่มานะคะพี่น้องชาวอุดรธานีเตรียมตัวพบกันค่ะเอาละค่ะเด็กๆมารวมกันข้างหน้าหน่อยแล้วเดี๋ยวมาเต้นปิดทริปให้ดูหน่อยแล้วเต้นน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะคะ
ซานตาคลอสปีนี้สงสัยจะอายุเยอะฮะ ทำไมเขาเต้น
<laughs> ใช่
เต้นแบบนี้ล่ะครับพี่เอ๋
ทุกปีเลยค่ะตัวนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เอมาบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าสำหรับพี่น้องชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงที่รักนะคะเปิดปีใหม่นะคะ AEY Auto เรามีของฝันไปให้ท่านชมกันถึงที่เซ็นทรัลอุดรธานีวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด นะคะ มกราคมหกเจ็ดเปิดปีใหม่มาเนี่ยสองวันเจอกันเลยนะคะเจอกันเลยค่ะนะคะเราจะยกกองทัพรถนำเข้าหรูบุกอุดรธานีอุดรธานีจะลุกเป็นไฟ
เจอกันเลยครับแน่น
เอาละค่ะแล้วก็แจ้งปิดทำการด้วยเนาะเรายังไม่ได้แจ้งเลย
ๆยังเลยครับผม
นะ ก็โชว์รูม AEY Auto ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะปิดทำการกันก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเปิดอีกทีหนึ่งวันที่เท่าไหร่อ้น
วันที่สามครับ
อ่าเปิดอีกทีวันที่สามนะคะทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ถือว่ามาบอกข้อดีกันแล้วก็อัปเดตพาชมรถกันนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ตอบใครอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าไลฟ์ยาวแต่ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วย และก็ขอบคุณมากๆมากดเม้นต์กันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ตอบรวมแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
เอาละค่ะ จบด้วยอ่าไหนลุงซันต้ามาอ๋อลุงซันต้าก็อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
หลายหลายยุคแล้ว
<laughs> หลายยุค
ลุงหมดแรง
ลุงหมดแรงแล้วไหนขอเพลงหน่อยค่ะ
ลุงหมดแรง
<laughs> อ่า นะ เด็กๆ เด็กๆ มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย